คิดฮอดหลายเด้คิดฮอดครูภาษาไทยผู้ถือแสใหญ่ๆมาไล่ย่ำยอกกัน คุณครูคณิต ผู้เพิ่นมักสั่งการบ้านอังกฤษครูวิทย์ก็คือกัน คิดฮอดหลายๆคุณครูสุขะศึกษาจากว่าเป็นจังใดโรงเรียนว่าเปิดเทอมง่าย คิดฮอดเอาก่อน คุณครูพละผู้เพิ่นพาเตะบอลกินฮอดแม่ค้าอยู่สหกรณ์คิดฮอดท่านผอ
สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูเสือนะครับกับรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับอออนไลน์กันอีกแล้วนะครับเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับโรคโควิด สิบเก้า กลับมาระบาดหนักอีกหนึ่งรอบนะครับหลังเทศกาลปีใหม่นะครับเราจึงต้องปรับนะครับการเรียนการสอนออกมาเป็นรูปแบบของการเรียนออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้เราก็จะทำการเรียนผ่านสื่อออนไลน์ของครูเสือเองนะครับสำหรับนักเรียนป สอง วันนี้นะครับครูเสือจะสอนเรื่องเกี่ยวกับยาสามัญประจำบ้านนะครับพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูหน้าแรกกันเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับเรามาพูดถึงนะครับความหมายของยาและยาสามัญประจำบ้านนะครับยานะครับคือสิ่งที่ใช้บำบัดรักษาช่วยอาการเจ็บป่วยบาดเจ็บและโรคต่างๆนั่นเองนะครับ ยาสามัญประจำบ้านคือยาที่ควรมีไว้ในบ้านนะครับเพื่อใช้รักษาอาการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับโดยที่ไม่ต้องไปพบแพทย์นะครับเดี๋ยวเราจะมาแยกประเภทของยาสามัญประจำบ้านกันนะครับ ครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาพูดถึงเกี่ยวกับฉลากยาสามัญประจำบ้านนะครับข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับฉลากของยาสามัญประจำบ้านนะครับมีดังนี้ อ่าหนึ่งนะครับจะต้องมีชื่อยาอ่าสองสรรพคุณนะครับอ่าสามวิธีใช้ยาสี่คำเตือนหรือข้อควรระมัดระวังนะครับ ในการใช้ยาและห้านะครับวันเดือนปีที่ผลิตนะครับและวันหมดอายุหกนะครับข้อความยาสามัญประจำบ้านนะครับเจ็ดชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ฉลากนะครับของยาสามัญประจำบ้านนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูยาสามัญประจำบ้านแผนปัจจุบันนะครับ ยาสามัญประจำบ้านนะครับ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับอ่าคือยาที่ใช้ภายนอก ยาที่ใช้ภายนอกคือสำหรับ ภายนอกร่างกายนะครับ กับผิวหนังหูตาจมูกนะครับ ห้ามนำไปรับประทานนั่นเองนะครับ ที่ฉลากจะมีตัวหนังสือสีแดงคำว่าใช้ยาภายนอกห้ามรับประทานนะครับ อยู่บนฉลาก ครับอ่าทีนี้นะครับเรามาดูนะครับ ยาชนิดที่หนึ่งนะครับ ยาที่ใช้ภายนอก ยาหม่องชนิดขี้ผึ้งนะครับนักเรียนนะครับมาดูสรรพคุณของมัน ใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ สัตว์หรือแมลงกัดต่อยวิงเวียนศีรษะหน้ามืดนะครับ ต่อมาครับยาที่ใช้ภายนอกเช่นเดียวกันครับ คือเอทิลแอลกอฮอล์นะครับสรรพคุณใช้สำหรับฆ่าเชื้อโรคโดยการเช็ดทำความสะอาดบริเวณรอบแผลนะครับ ต่อมาครับยาที่ใช้ภายนอกอีกเช่นเดียวกันคือน้ำเกลือล้างแผลนะครับสรรพคุณใช้สำหรับทำความสะอาดบาดแผลโดยเช็ดหรือล้างบริเวณบาดแผลนั่นเองนะครับ ต่อมาครับอีกหนึ่งอันนะครับ ยาที่ใช้ภายนอก ยาใส่แผลสดเช่นโพวิโดนไอโอดีนนะครับสรรพคุณนะครับสำหรับใส่แผลสดที่เราเรียกกันว่ายาเหลืองยาแดงพวกนั้นเองนะครับอ่าเรามาดูนะครับยาที่ใช้ภายนอกอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือคาลามายนะครับอ่าสรรพคุณก็คือบรรเทาอาการคันเนื่องจากผดผื่นลมพิษนั่นเองนะครับ ต่อมาครับยาที่ใช้ภายนอกรักษาหิดนะครับ ก็คือขี้ผึ้งกำมะถันนะครับสรรพคุณนะครับ ใช้รักษาโรคหิดนั่นเองนะครับ ต่อมาครับยาที่ใช้ภายนอกนะครับ ยาล้างตาสรรพคุณนะครับ ใช้ทำความสะอาดและบรรเทาอาการระคายเคืองตาแสบตาเนื่องจากฝุ่นละอองสิ่งสกปรกเข้าไปในดวงตานั่นเองนะครับ ครับยาที่ใช้ภายนอกนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ยาหยอดตาซัลฟาเซตามายนะครับสรรพคุณนะครับ รักษาอาการตาแดงตาอักเสบนั่นเองนะครับ ครับอ่าต่อมานะครับเรามาพูดถึงยาที่ใช้ภายในนะครับ ยาที่ใช้ภายในก็คือยาที่ใช้สำหรับรับประทานเข้าไปนะครับ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำและอีกหนึ่งชนิดนะครับ คือชนิดผงนั่นเองนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย นะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ยาที่ใช้ภายในคือยาธาตุน้ำแดงนะครับสรรพคุณใช้บรรเทาอาการปวดท้องจุกเสียดแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อนั่นเองนะครับ ต่อมาครับยาที่ใช้ภายในคือยาน้ำแก้ไอนะครับสรรพคุณนะครับ ใช้บรรเทาอาการไอและช่วยขับเสมหะนั่นเองนะครับ ต่อมาครับยาที่ใช้ภายในนะครับอันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับคือยาพาราเซตามอลนะครับสรรพคุณนะครับใช้ลดนะครับอาการไข้นะครับและบรรเทาอาการปวดหัวปวดศีรษะนั่นเองนะครับอันต่อมานะครับยาที่ใช้ภายในเช่นเดียวกันนะครับก็คือน้ำตาลเกลือแร่นะครับสรรพคุณนะครับใช้ละลายน้ำดื่มนะครับทดแทนการสูญเสียน้ำเนื่องจากการท้องเสียนั่นเองนะครับ ต่อมาครับยาที่ใช้ภายในนะครับยาระบายมะขามแขกนะครับสรรพคุณนะครับใช้เป็นยาระบายเมื่อมีอาการท้องผูกนั่นเองนะครับ ยาที่ใช้ภายในต่อมานะครับคือยาน้ำลดกรดอะลูมินา แมกนีเซียมสรรพคุณนะครับใช้บรรเทาอาการปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อเนื่องจากมีกรดในกระเพาะอาหารมากหรือแผลในกระเพาะอาหารนั่นเองนะครับ การที่เรานะครับรู้จักชื่อยาและสรรพคุณของยาและใช้ตามคำแนะนำนะครับจะช่วยบรรเทาอาการหรือทำให้หายจากอาการเจ็บป่วยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของการเรียนเกี่ยวกับยาสามัญประจำบ้านนะครับต่อมานะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการทำแบบฝึกหัดวันนี้นะครับเราจะทำกันทั้งหมดสองหน้าด้วยกันนะครับนักเรียนนะครับเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาหรือยังเอ่ยนะครับเมื่อเตรียมมาแล้วนะครับเปิดไปเลยนะครับหน้าแรกนะครับหน้าที่เจ็ดสิบสี่นั่นเองนะครับโจทย์เขาบอกว่านะครับนักเรียนนำฉลากยาสามัญประจำบ้านนะครับมาเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมและวาดภาพระบายสียาสามัญประจำบ้านมาหนึ่งชนิดเดี๋ยวครูเสือจะอธิบาย ให้ทำนะครับนักเรียนเห็นช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆไหมครับนักเรียนวาดรูปนะครับยาสามัญประจำบ้านนะครับที่ครูเสือได้อธิบายไปถ้าใครไม่ทันนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับวาดมาหนึ่งชนิดนะครับเสร็จแล้วบอกชื่อยานะครับเสร็จแล้วก็มาบอก ใช้นะครับสำหรับอาการอะไรรักษาอะไรนะครับเสร็จแล้วก็มาบอกวิธีใช้ใช้ทาใช้กินใช้ดมนะครับหรือว่าใช้ยังไงแค่นั้นเองนะครับสำหรับหน้าที่เจ็ดสิบสี่ต่อมาครับหน้าที่ เจ็ดสิบห้านะครับเป็นแบบทดสอบท้ายหน่วยนะครับจำนวนสิบข้อด้วยกันนะครับนักเรียนนะครับใช้ดินสอนะครับระบายสีวงกลมข้อที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องที่สุดเพียงแค่ข้อเดียวนะครับ ทำทั้งหมดนะครับสิบข้อเดี๋ยวมาเฉลยพร้อมกันตอนเปิดเรียนนะครับวันนี้นะครับเราก็ทำด้วยกันทั้งหมด สองหน้าหน้าที่เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบสี่และเจ็ดสิบห้านะครับทำให้ครบแล้วเอามาส่งคุณครูด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับนะครับสื่อการสอนออนไลน์ของคุณครูเสือเองนะครับ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับนักเรียนก็ทำงานนะครับตามที่คุณครูเขาสั่งนะครับ ไม่ใช่แค่วิชาของคุณครูเสือเท่านั้นนะครับ วิชาของคุณครูท่านอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับทำเสร็จนะครับก็เตรียมมาให้พร้อมนะครับ มาส่งวันเปิดเรียนนะครับ ช่วงนี้นะครับนักเรียนก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ จะออกไปไหนก็ต้องสวมใส่แมสนะครับ ให้เรียบร้อยเว้นระยะห่างทางสังคมให้ดีนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ครูเสือขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ละนอ คิดฮอดคู่เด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  ยามใดสิเปิดเทอม